สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในคลิปวิดีโอของอ้อนี้มันคือช่อดอกของดอกบานไม่รู้โรย เป็นบานไม่รู้โรยป่านะคะ ที่มีสรรพคุณทางยา ดอกจะออกเป็นช่อสีขาว แบบนี้เนาะเหมือนบานไม่รู้โรยใหญ่ แต่ว่าอันนี้มันเป็นจะดอกเล็กกว่า ขนาดของใบจะเป็นตามคลิปวิดีโอ ส่วนใหญ่เวลาที่เราจะนำสมุนไพรบานไม่รู้โรยป่าไปใช้ประโยชน์ เราจะใช้ประโยชน์ตรงส่วนของดอกบานไม่รู้โรยป่าตัวนี้นะคะเพื่อนเก็บแล้วนำไปตากแดดให้แห้งนำมาต้มดื่มนะคะ เพื่อรักษาโรคหอบหืดนะคะ หอบหืด อาการไอไอเรื้อรัง หรือจะเป็นในเรื่องของอาการปวดศีรษะ ไมเกรน อย่างนั้นนะ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะลดแก้เบาหวานได้ด้วยนะ เดี๋ยวอ้อนึกได้เท่านี้ เดี๋ยวจะใส่สรรพคุณของต้นบานไม่รู้โรยป่าเนี่ย ว่าดอกตากแห้งแก้อะไรบ้าง ลงในท้ายคลิปวิดีโอเพื่อนๆกดเข้าไปอ่านกันได้เลย แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะสั่งเมล็ดพันธุ์ดอกบานไม่รู้โรยป่า อยากจะสั่งดอกบานไม่รู้โรยป่าตากแห้งนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อ่านว่าอังสรา 09 กับสมุนไพรดอกบานไม่รู้โรยป่า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ